เปิดภาพอดีตนางเอกช่อง 7 หลังผันตัวเป็นอิสระก็แซ่บขึ้นเป็นกอง เมื่อปลายปี 2563 ช่อง 7 HD ได้ร่อนจดหมายแถลงเปิดรายชื่อของนักแสดงที่จะหมดสัญญาซึ่งได้แก่ศรัณย์ ศิริลักษณ์ พีชญาวัฒนามนตรี แซมมี่คาเวล พิมประภาตั้งประภาพรบอกเลยว่าเป็นพระนางแถวหน้าของวงการทั้งนั้นสำหรับพิมพิมประภา หลังจากที่เธอโบยบินขอเป็นอิสระความปังก็บังเกิดเพราะเธอนั้นพลิกบทบาทครั้งใหญ่จากบทนางเอกผันมาเป็นบทเมียน้อยในละครเรื่องเมียหลวง 2021 บอกเลยว่าแซ่บมากและได้ปล่อยภาพ fitting ออกมาให้ได้ชมกันบ้างแล้วและละครเรื่องล่าสุดของพิมพิมประภาคือโฉมโฉดโดยเธอได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าชื่อที่คำพรแปลว่าฟ้าค่ะ #fitting #โฉมโฉดแฟนๆก็รอชมความปังกันได้เลยจ้าขอขอบคุณภาพพิมพิมประภาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ